วันที่ สิบหกกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบห้าค่ะคิมแซรนนักแสดงหญิงชาวเกาหลีใต้
갑작스레 세 상을 떠난 배우 김새 론의 발언이 오 늘 엄수 됩니다.
ถูกพบว่าเสียชีวิตภายในบ้านพักของเธอในย่านซองดงกูกรุงโซลด้วยวัยเพียง
오늘 새벽 이루 어지는 장례 절차는 유가족 요청에 따라 비공 개로 진
ยี่สิบสี่ ปีค่ะ การเสียชีวิตของเธอนะเป็นข่าวใหญ่ เพราะเธอคืออดีตดาราเด็กดาวรุ่งที่กำลังจะได้เป็นนางเอกอนาคตไกล แต่ดันมาหยุดชะงักด้วยเหตุเมาแล้วขับ จนชนหม้อแปลงไฟฟ้า ส่งผลให้ในย่านนั้นไฟดับสร้างความเสียหายไปในวงกว้าง ด้วยเหตุนี้ค่ะทำให้เธอต้องหยุดพักงานไปหลายปี จนกระทั่งมีข่าวการจบชีวิตของเธอ แต่ที่ทำให้ถูกพูดถึงต่อจากนั้นนะคะ ก็เพราะว่าวันที่เธอจากไปนั้น ตรงกับวันเกิดของคิมซูฮยอน นักแสดงชายชื่อดัง ซึ่งในเวลาต่อมามีการเปิดเผยข้อมูลที่อาจโยงไปถึงสาเหตุการจากไปของเธอ แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ ใน The Secret Scandal อี พี นี้เราจะมาปะติดปะต่อจิ๊กซอว์เรื่องราวของคิมแซรนให้ฟังกันค่ะ คิมเซรนเริ่มต้นเส้นทางในวงการบันเทิงตั้งแต่ยังเด็กค่ะ ด้วยผลงานเดบิวต์ในภาพยนตร์เรื่อง A Brand New Life ในปี สองพันเก้า ขณะที่เธอมีอายุเพียง เก้า ขวบ ผลงานนี้ได้รับคัดเลือกให้ไปฉายในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ซึ่งทำให้เธอเป็นนักแสดงที่อายุน้อยที่สุดของเกาหลีที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานนี้ คิมเซรนเธอเป็นนักแสดงเด็กที่ได้รับรางวัลมามากมายค่ะ ฉายแววความสามารถทางการแสดงมาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ปี สองพันสิบห้า เธอได้รับบทนำในซีรีส์ Snowy Road ที่ทำให้เธอได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากเทศกาลภาพยนตร์ Golden Rooster ในช่วงแรกปี สองพันสิบหก เนี่ย เธอเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัด วาย จี Entertainment ค่ะ แต่ในภายหลังเนี่ย วาย จี ก็ได้ยุบส่วนที่เป็นเอเจนซี่นักแสดงออกไป และต่อมาคิมเซรนก็ได้ย้ายเข้ามาร่วมงานกับ Gold Medalist ในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นบริษัทที่มีคิมซูฮยอนพระเอกชื่อดัง เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทค่ะ การย้ายค่ายของเธอในครั้งนี้ถูกจับตามองว่าจะทำให้เธอกลายเป็นนางเอกดาวรุ่งอย่างแน่นอน ด้วยลิสต์งานแสดงมากมายที่คิมเซรนกำลังจะได้รับบทนำในอนาคตข้างหน้า ในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ คิมเซรนถูกจับในข้อหาเมาแล้วขับ หลังจากขับรถพุ่งชนเข้ากับหม้อแปลงไฟฟ้าในย่านกังนัมกรุงโซล โดยรถของเธอเนี่ยขับเสยเข้าไปที่ขอบปูนข้างทาง แล้วก็พุ่งชนเข้ากับตู้หม้อแปลงขนาดใหญ่จนเสียหายไปถึงตัวจ่ายไฟค่ะ ส่งผลให้ร้านค้าตึกรางในละแวกนั้นทั้งหมดเนี่ยเกิดไฟฟ้าดับนาน สาม ชั่วโมง ทำให้เกิดความเสียหายกระจายไปในวงกว้างค่ะ เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เธอถูกศาลสั่งปรับเป็นเงินจำนวน ยี่สิบ ล้านวอนตำรวจแจ้งว่าเธอพยายามหลบหนีจากที่เกิดเหตุค่ะ แล้วก็ไม่ยอมเป่าเครื่องวัดระดับแอลกอฮอล์และขอไปตรวจที่โรงพยาบาลทำให้ไม่มีรายงานว่าพบปริมาณแอลกอฮอล์เท่าไหร่ในตัวเธอนะคะ แต่ก็มีหลักฐานจากโซเชียลมีเดียของเธอเองค่ะ ว่ามีการไปปาร์ตี้แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์จริงๆ หลังจากเกิดเหตุการณ์เมาแล้วขับนะคะ คิมเซรนก็ได้เขียนจดหมายขอโทษด้วยลายมือตัวเองค่ะ และได้ถูกถอดออกจากการเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงของซีรีส์เรื่อง Hunting Dog ผลงานของเธอในช่วงเวลานั้นค่ะ แล้วก็ยังรวมไปถึงการถูกถอดออกจากโปรเจกต์งานแสดงในอนาคตทั้งหมดที่เธอกำลังจะได้รับในฐานะนางเอกชั้นนำค่ะ จังหวะนี้ของชีวิตเนี่ยถือว่าสะดุดแรงเลยทีเดียว เรียกง่ายๆว่า พักงานไปยาวๆอย่างไม่มีกำหนดเลยค่ะ อย่างว่าค่ะวงการบันเทิงเกาหลีเนี่ยพอมีข่าวทำผิดทีเนี่ยเรียกว่าหายหน้าหายตาไปอีกนานเลย ในช่วงระหว่างพักงานอยู่นะคะ คิมเซรนถูกพบว่ามีข่าวลือเรื่องการเล่นการพนันค่ะ มีภาพหลุดออกมาในขณะที่เธอเนี่ยกำลังเล่นการพนันอยู่ และต่อมานะคะ เธอก็ได้เริ่มทำงานพิเศษที่ร้านกาแฟค่ะ โดยตัวเธอเนี่ยโพสต์รูปลง อินสตาแกรม ส่วนตัว เป็นภาพที่กำลังทำงานอยู่ในร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ทุกคนเนี่ยก็คิดว่าเธอเนี่ยคงจะทำงานเพื่อหาเงินมาชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์เมาแล้วขับ ซึ่งนำไปสู่คำถามค่ะว่าทำไมนักแสดงที่มีค่าตัวสูงระดับนางเอกแถวหน้าอย่างคิมเซรนเนี่ยถึงต้องมาทำงานพิเศษที่ร้านกาแฟ รายได้ของเธอไม่เพียงพอในการชดใช้ค่าเสียหายจำนวน ยี่สิบ ล้านวอนจริงๆหรอ นำไปสู่เรื่องที่กำลังจะเข้าถึงชื่อของพระเอกดังอย่างคิมซูฮยอนค่ะ เพราะมาถึงตรงนี้เนี่ยมันเริ่มมีอะไรแปลกๆค่ะ เครื่องแบบพนักงานเนี่ยเผยให้เห็นชื่อร้านเมกาคอฟฟี่จนทำให้เรื่องนี้กลายเป็นข่าวขึ้นมาค่ะ เพราะดาราดังจู่ๆมาทำงานพาร์ทไทม์ในร้านกาแฟ ยังไงมันก็ไม่มีทางหาเงินล้านได้ค่ะ แต่ค่าตัวของเธอที่แสดงทั้งหนังแล้วก็ซีรีส์มาตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆเนี่ยยังไงก็พอชดใช้ค่าเสียหายที่ศาลสั่งปรับอยู่แล้วทำให้ชาวเน็ตเกาหลีค่ะ เขาวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเธอเนี่ยหาแสงเรียกร้องความสงสารค่ะ และในช่วงนั้นเนี่ยก็อยู่ในช่วงที่เธอเนี่ยต้องขึ้นศาลพอดี เธอให้การกับศาลค่ะว่าเธอเนี่ยเป็นเสาหลักของบ้าน เป็นผู้หาเลี้ยงทั้งครอบครัว และกำลังมีปัญหาด้านการเงินอยู่ด้วย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีงานแล้ว แล้วเธอก็ได้จ้างทนายที่มีค่าตัวแพงที่สุดคนหนึ่งในเกาหลีมา ประเด็นนี้ตอนแรกทุกคนคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่อง น่าจะเกี่ยวกับเรื่องการชดใช้ค่าเสียหายใช่ไหมคะ แต่นั่นเป็นแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้นค่ะ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าทางบริษัทเอเจนซี่โมเดลลิ่งอย่าง Gold Medalist ที่ดูแลงานให้คิมเซรนในช่วงนั้นเนี่ยจ่ายเงินชดเชย เจ็ดร้อย ล้านวอน เป็นค่าเสียหายในส่วนที่เธอเนี่ยต้องพักงานแสดง ซึ่งมันก็มีผลต่องานละครหลายๆโปรเจกต์ที่เขาเนี่ยจะต้องเปลี่ยนตัวนักแสดงหรือว่าตัดส่วนที่เธอได้แสดงเอาไว้ออกไป รวมถึงพวกงานโฆษณางานพรีเซนเตอร์ต่างๆที่เธอเนี่ยจะต้องถอนตัวออกด้วย รวมค่าชดใช้ทั้งหมดแล้วเนี่ยเจ็ดร้อย ล้านวอนค่ะที่ทางบริษัทเนี่ยต้องรับผิดชอบจ่ายค่าเสียหายในส่วนนี้ ประจวบกับตอนนั้นหมดสัญญาพอดีค่ะ แน่นอนว่าทางเอเจนซี่เนี่ยก็ไม่อยากต่อสัญญาแน่ๆ เพราะว่าน้องเนี่ยพักงานอยู่ จึงเป็นเหตุให้ทาง Gold Medalist เนี่ยทำหนังสือแจ้งเรียกร้องให้เธอชำระหนี้ในส่วนนี้ทั้งหมดค่ะ ตรงนี้เลยค่ะที่น่าจะเป็นเหตุที่ทำให้น้องเนี่ยเริ่มจ้างทนายค่ะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับบริษัทเอเจนซี่โมเดลลิ่งอย่าง Gold Medalist กันค่ะ หลังจากที่พระเอกดังอย่างคิมซูฮยอนนะคะที่อยู่กับค่าย คี เอส มายาวนานเกือบ สิบ ปี ในช่วงปี สอ องพันยี่สิบ ค่ะ เขาก็ตัดสินใจย้ายมาอยู่กับค่ายเอเจนซี่ใหม่ที่ชื่อว่า Gold Medalist ซึ่งตัวคิมซูฮยอนนะคะก็เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของค่ายนี้ด้วย เรียกได้ว่าเป็นผู้ร่วมก่อตั้งเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยตัวคิมซูฮยอนนะคะก็ได้ดึงตัวเพื่อนนักแสดงดังๆมาอยู่ในค่ายนี้ด้วยค่ะ ทั้งซอเยจีที่เคยร่วมงานกันนะคะ เป็นพระนางในเรื่อง It's Okay Not to Be Okay รวมไปถึงนักแสดงรุ่นใหม่ที่กำลังดังอยู่ในช่วงนั้นอีกหลายคนค่ะ ทำให้ Gold Medalist เนี่ยเป็นบริษัทเอเจนซี่ใหม่ที่มีพระเอกนางเอกเบอร์ top top อยู่เพียบค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคิมแซรนด้วย คิมแซรนเสียชีวิตที่บ้านของเธอที่ซองดงกูเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะ ด้วยวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปี ทางตำรวจยืนยันว่าเป็นการฆ่าตัวตายค่ะ ซึ่งถ้านับจากตลอดหลายปีที่ผ่านมาในวงการบันเทิงเกาหลีใต้เนี่ยจะมีนักแสดงฆ่าตัวตายทุกปี เนื่องจากประเด็นเดียวกันค่ะ คือไม่เคยได้รับโอกาสให้แก้ตัว ไม่ว่าจะเป็นความผิดใหญ่หรือเล็ก จนเกิดเป็นภาวะเครียดและความกดดันในอุตสาหกรรมบันเทิงเกาหลีใต้ค่ะ โดยในช่วงที่คิมเซรนโดนพักงานแสดงนะคะ ก็มีกระแสข่าวเสียๆท้าโถมมาที่เธออยู่ตลอดค่ะ ทั้งภาพการเล่นการพนัน การทำงานพิเศษที่เธอเนี่ยถูกตั้งข้อสงสัยว่าปลอม แล้วก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับตัวเธอมากมายในโซเชียลมีเดียค่ะ รวมถึงในช่วงนั้นเนี่ยเธอก็ได้ลงสตอรี่ ไอ จี เป็นภาพถ่ายคู่กับคิมซูฮยอนด้วยใบหน้าที่แนบชิดกันมากค่ะ ก่อนจะลบออกไปอย่างมีนัยยะ ซึ่งเป็นช่วงที่ซีรีส์ Queen of Tears ที่คิมซูฮยอนเป็นพระเอกอยู่เนี่ยกำลังฉายอยู่พอดีค่ะ แล้วก็เรตติ้งกำลังสูงกำลังดังเลย กระแสข่าวช่วงนั้นนะคะ ก็ยิ่งทำให้ตัวคิมแซรนเนี่ยเกิดแอนตี้แฟนเกิดการด่าทอสารพัดค่ะ หลังการเสียชีวิตของคิมแซรนที่ตรงกับวันเกิดของคิมซูฮยอนค่ะ ประเด็นรูปคู่ก็ถูกพูดถึงอีกครั้ง โดยในพิธีศพของเธอนะคะ มีเหล่าเพื่อนนักแสดงมาร่วมงานค่ะ อาทิฮันโซฮี คิมโบลา รวมถึงวอนบินที่เคยร่วมงานกับน้องมาตั้งแต่สมัยน้องยังตัวเล็กๆค่ะ แต่ว่าไร้วี่แววของคิมซูฮยอนค่ะ แต่แล้วข่าวลือต่างๆก็กระจ่างขึ้นค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ทางฝั่งครอบครัวของคิมแซรนนะคะ ทั้งป้าและแม่ก็ได้ออกมาแฉค่ะ ว่าคิมซูฮยอนเนี่ยได้คบหากับน้องมานานถึง หก ปี ตั้งแต่ที่เธอยังอายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น ส่วนฝ่ายพระเอกเนี่ยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ทั้งยังมีภาพหอมแก้มในรูปชุดเดียวกันโผล่ออกมาเพิ่มอีกค่ะ งานนี้เรื่องราวก็พลิกค่ะ เพราะว่าสาเหตุการฆ่าตัวตายของคิมแซรนเนี่ยอาจไม่ใช่แค่การถูกพักงานเพียงอย่างเดียว ฝ่ายป้าของคิมแซรนได้แฉหลักฐานข้อความด้วยนะคะ ว่าน้องเนี่ยพยายามติดต่อคิมซูฮยอนอยู่ตลอดค่ะ เพื่อขอความช่วยเหลือ เธอขอเวลาชดใช้หนี้แล้วก็ขอแบ่งจ่ายค่ะ โดยในข้อความเนี่ยจะเห็นว่าเธอค่อนข้างร้อนใจนะ เพราะว่าไม่สามารถจ่ายเต็มจำนวนได้ในทันที แต่ก็ไม่มีการติดต่อกลับจากทางฝั่งพระเอกค่ะ เรียกว่าซุ่มคบกันมานาน แต่พอฝ่ายหญิงเจอปัญหาเนี่ยก็ตัดการติดต่อกันไปซะดื้อๆ นอกจากนี้ทางฝั่งครอบครัวก็ยังแฉอีกนะคะว่าในช่วงที่บริษัท Gold Medalist ที่ตัวพระเอกเนี่ยเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนเนี่ยเขาได้ให้น้องเนี่ยเข้ามาช่วยงานในส่วนของการ casting แล้วก็คลาสสอนการแสดงให้กับเด็กใหม่ในสังกัดค่ะโดยที่น้องเนี่ยไม่ได้ค่าตอบแทนเลยแม้แต่น้อยเดาว่าอาจจะเป็นการช่วยเหลือกันในช่วงที่คบหากันอยู่ค่ะแต่พอมาเกิดเรื่องเนี่ยทางบริษัทกลับจะฟ้องร้องเธอแล้วก็ส่งใบแจ้งหนี้เร่งให้เธอจ่ายเจ็ดร้อยล้านวอน งานแฉยังไม่หมดนะคะเพราะทางฝั่งครอบครัวของน้องเนี่ยอ้างว่ามีจดหมายลาตายค่ะที่คาดว่าน่าจะมีการพูดถึงฝ่ายชายแต่ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งแม่กับป้าก็ยังไม่ได้งัดออกมานะคะแถมยังบอกอีกด้วยว่ามีรูปลับตอนแอบคบกันอยู่เยอะมากแต่จะยังไม่เอาออกมาเผยแพร่ค่ะแค่อยากจะแฉให้รู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายชายไม่เคยโดนด่าเลยมีแต่คิมเซรนเท่านั้นที่กลายเป็นนางมารร้ายก็เลยอยากจะออกมาลบมลทินให้กับคิมเซรนค่ะโดยหลังจากที่ข่าวนี้แพร่กระจายออกไปนะคะคิมซูฮยอนและบริษัท Gold Medalist ออกมาแถลงการทันทีค่ะปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดระบุว่าทั้งหมดนั้นไม่เป็นความจริงแล้วก็จะดำเนินคดีทางกฎหมายในข้อหาหมิ่นประมาท ทางด้านความสัมพันธ์นะคะระหว่างคิมซูฮยอนกับคิมเซรนนั้นเราว่าค่อนข้างชัดเจนระหว่างรูปถ่ายที่มีการหอมแก้มนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นความลับแต่ว่ารูปเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่นะคะแล้วที่ทางฝั่งป้ากับฝั่งแม่บอกว่าคบกันตั้งแต่คิมเซรนอายุสิบห้าแถมยังเคยเจอน้องตอนยังเด็กมากๆเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่ะถึงความไม่เหมาะสมระหว่างช่วงอายุซึ่งชาวเน็ตก็ไปขุดบทสัมภาษณ์ว่าคิมซูฮยอนเนี่ยเคยบอกว่าอยากแต่งงานตอนอายุสี่สิบเอ็ดกับคนอายุยี่สิบเอ็ดค่ะคือมันก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่ค่อนข้างแปลกอยู่ที่เจาะจงอายุแบบนั้นนะคะมันก็เลยโยงไปได้ว่าน่าจะหมายถึงน้องคิมเซรนในช่วงที่กำลัง in love กันอยู่ค่ะแหมแต่ตอนพอน้องมาเจอเรื่องแบบนี้เนี่ยกลับทิ้งกันซะดื้อๆเลยสิ่งสะท้อนจากข่าวนี้นะคะคือช่วงที่คิมเซรนยังมีชีวิตอยู่เนี่ยจริงๆเธอจะแฉมากกว่านี้ก็ได้แต่ก็เลือกที่จะลงแค่รูปนั้นรูปเดียวแล้วลบออกไปส่วนฝ่ายชายเนี่ยก็ตีตัวออกห่างในช่วงที่น้องมีปัญหาอันนี้ว่าแย่แล้วนะแต่ที่แย่กว่าคือบริษัทที่ส่งใบแจ้งหนี้มาให้น้องที่แทบจะไม่เหลืองานแสดงแล้วเนี่ยมันเป็นของตัวเองด้วยอ่ะมันยิ่งดูไม่แมนแบบสุดๆค่ะคือถ้าไล่เรียงไทม์ไลน์จะเห็นเลยว่าน้องพยายามมากๆทั้งลงรูปช่วงที่ละครฝ่ายชายเนี่ยกำลังดังเพื่อให้ทางนั้นเนี่ยติดต่อมาไหนจะเรื่องรูปตอนทำงานร้านกาแฟเพื่อให้สังคมเห็นใจรูปหลุดตอนไปเล่นการพนันเนี่ยก็น่าจะสะท้อนว่าน้องเนี่ยพยายามจะหาทางออกในเรื่องนี้แบบสุดทางแล้วเราไม่รู้ว่าช่วงนั้นน้องจัดการปัญหายังไงนะคะก็ไม่อยากจะโทษนะว่าครอบครัวที่มาสู้ตอนน้องจากไปแล้วเนี่ยมันจะทันไหมทำไมตอนน้องยังอยู่ปล่อยให้เด็กที่เป็นเสาหลักของบ้านน่ะต้องทำเรื่องแบบนี้ต้องต่อสู้ตามลำพังแบบนี้พอน้องเสียไปเนี่ยแน่นอนไม่จ่ายปัดไปที่ฝั่งพระเอกเราเองไม่อยากล่าแม่มดนะว่าฝั่งไหนถูกฝั่งไหนผิดแค่งงว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยต้องถูกละเลยแค่ไหนถึงเผชิญปัญหานี้ลำพังตอนแรกเราคิดว่าการฆ่าตัวตายเนี่ยน่าจะมาจากเรื่องพักงานกับหนี้สินซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้องเกือบจะได้ comeback กลับมารับงานแสดงแล้วนะคะเพราะคดีของน้องเนี่ยมันไม่ได้ถึงขั้นมีคนตาย หรือทำเรื่องผิดกฎหมายอ่ะเออซึ่งระดับนางเอกอย่างนี้อ่ะถ้า comeback กลับมาแล้วค่อยๆทำงานไปอ่ะมันใช้หนี้ได้อยู่แล้ว แต่มันพลิกตรงที่น้องฆ่าตัวตายเนี่ยอาจเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับเจ้าของวันเกิดได้แหละค่ะ ถึงได้เลือกวันตายของตัวเองมันหดหู่มากๆค่ะ หลังจากนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องการสู้คดีกันของสองฝ่าย ระหว่างต้นสังกัดคิมซูฮยอนแล้วก็ครอบครัวของน้องนะคะ แล้วก็ต้องรอดูด้วยว่าตกลงฝั่งไหนจะจ่ายหนี้แทนน้อง แต่ไม่ว่าจะจบแบบไหนนะคะ เรื่องนี้สะท้อนถึงความโหดร้าย และการละเลยความรู้สึกของศิลปินนักแสดงในอุตสาหกรรมบันเทิงเกาหลีใต้ค่ะ ที่เราเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าจะต้องมีนักแสดงศิลปินอีกกี่คนนะคะ ที่ต้องเผชิญกับแรงกดดันของสังคมแบบนี้ แล้วปลิดชีพไป